โอ้สวัสดีวันจันทร์นะครับกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็เป็นคิวเคลือบแก้วนะครับของรถ Toyota นะครับ Yaris Ativ นะครับคันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะครับสำหรับในช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะมีการเตรียมผิวก่อนที่จะเคลือบแก้วอันนั้น ตอนเตรียมผิวสำคัญแต่ตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าห้องอบหมายถึงเคลือบแก้วเรียบร้อยแล้วเบอร์แรกนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นขั้นตอนในการเคลือบไปแล้วอันนี้เราจะพามาดู ตอนตรวจงานก่อนเข้าอบบ้างครับสำหรับอากาศดีๆแบบนี้นะฮะจะบอกว่าโอกาสนะครับในช่วงก่อนหน้านี้หน้าฝนแทบจะไม่ได้ดูกันเลยแต่ช่วงนี้เราก็จะมีไฮไลท์ในการตรวจงานกลางแดดจ้าๆให้ดูกันทุกคันเลยดีกว่านะครับถ้าไม่ใช่สีขาวนะสีขาวนี่ดูกลางแดดก็ไม่ค่อยเห็นอะไรแต่ถ้าเป็นสีเข้มๆสีกลางๆสีเทาอย่างนี้นะฮะสีแดงอย่างนี้โอ้โหรับรองนะครับมีความแตกต่างแน่นอนนะฮะ รถทำกับไม่ทำแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับว่าหลังจากการเคลือบแก้วไปแล้วนะนี่เพียงเบอร์แรกเท่านั้นนะเป็นเพียงเบอร์แรกนะครับคันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro จะลงทั้งหมด2รอบนะครับรอบแรกเป็นน้ำยา Mega Ceramic N1 นะครับตัว N1 ตัวนี้นะจะทำให้น้ำยามีความ จะทำให้สีมีความแข็งหลังจากน้ำยาเซ็ตตัวนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับก่อนหน้านี้จะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆไอ้นั่นเราเก็บก่อนที่เราจะเคลือบอันนั้นเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องทำงานแบบ normal มากครับคือเราต้องทำทุกคันต้องให้เงาทุกคันที่สุดก่อนที่จะเคลือบเข้าไปอันนี้เป็นพื้นฐานของการทำ detailing หรือเคลือบแก้วอยู่แล้วนะครับแต่การเคลือบแก้วเนี่ยหลังจากที่เคลือบไปแล้วเนี่ยก็ต้องมีการตรวจงานนะฮะสำหรับร้านเรานะครับเราตรวจงานทุกคันนะครับขั้นตอนการทำงานเนี่ยผมจะพยายามนะครับ ให้ดูกันแบบ real time เลยนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะทุกๆขั้นตอนนะครับพยายามจะส่งให้ลูกค้าได้ดูกันนะลูกค้าจะได้ ดูว่ารถทำอะไรบ้างหลายๆท่านสงสัยนะว่า เอารถไปเคลือบแก้วแล้วเนี่ยแล้ว ทำอะไรเขาบ้างนะครับอันนี้เป็นคำถามจากท่านลูกค้านะครับไม่ใช่คำถามจากที่ผมตั้งคำถามขึ้นมานะ เราพยายามส่งให้ลูกค้าดูลูกค้าอยากดูคันไหนอยากดูช่วงไหนถ้าเป็นเจ้าของรถนะ ไลน์เข้ามาถามได้นะครับเราจะส่งให้ท่านดูเป็นจังหวะเลยและรับรองว่าดูจนเพลินเลยทีเดียวตอนนี้เราตรวจงานเรียบร้อยแล้วก่อนที่ผมจะพามา ดูรอบคันเนี่ยทางทีมงานเราตรวจให้เรียบร้อยแล้วคันนี้สวยงามมากนะจะบอกย้ำนะคันนี้ยังไม่เคลือบเบอร์2นะเคลือบเสร็จไปแล้วรอบแรกล้อแม็กกระจกภายในห้องเครื่องห้องโดยสารนะแต่ว่าเบอร์ที่2นะครับเรื่องของความมันเงานะครับจะเป็นในส่วนของวันพรุ่งนี้วันนี้ขออบเบอร์แรกให้แข็งที่สุดก่อนที่เราจะลงอีกหนึ่งเบอร์ในเรื่องของความลื่นเงาใสในวันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งสำหรับคันนี้เนี่ย ได้อบก่อนเที่ยงรับรองว่าแน่นมากครับตอนนี้นะครับเครื่องอบของเรานะจะตั้งเวลาอยู่ที่ครั้งละครึ่งชั่วโมงนะครับการทำครั้งครึ่งชั่วโมงเนี่ย จะทำให้ผิวนะครับผิวสีนะได้รับความร้อนอยู่ที่ประมาณ 65% 65 องศาเซลเซียสนะครับไม่ใช่พ่อ 65% นะครับแล้วก็เอาลงได้เลย นะครับแล้วก็ ทำอย่างนี้ประมาณ2รอบเดี๋ยวตอนเย็นเราทำอีกรอบหนึ่งนะครับ พร้อมที่จะอบในวันรุ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ก็หลังจากเคลือบเสร็จนะครับก็จะอบอย่างนี้อีกรอบหนึ่งไม่เกิน65 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ตัวอินฟราเรดนะครับสามารถยืดขึ้นลงได้หลายๆท่านจะถามว่ามีห้องอบไหม เนี่ยแหละครับห้องอบผมนะครับเป็นห้องอบที่ สามารถปรับ calibrate ให้เข้ากับทุกรถได้นะครับไม่ต้องกลัวว่ารถท่านจะใหญ่รถท่านจะยาวรถท่านจะเล็กรถท่านจะสั้นอะไรจะยังไงเราปรับได้หมดเพราะว่าเรามี การปรับมาแบบนี่แล้ว ยังไงก็ทำได้อะ ถึงว่าไม่เอาก็ลงมาเลยอ่ะเอานี่ไป อ๋อโทษครับโทษครับ กล้องหมุนมาทางนี้เนี่ย ทุกๆคันนะครับเราทำให้ดูอย่างนี้ทุกคันนะ ไม่มีคันไหนไม่อบนะฮะ อบทุกคันจริงๆฮะ ครึ่งชั่วโมงนะ ครึ่งชั่วโมงทุกคันนะ ไม่ต้องกลัวเวลาจะเกินฮะ เพราะว่าเราตั้งเวลาไว้นะครับอย่างนี้ทุกคันนะครับ รับรองว่าที่ผิวเนี่ยอยู่ที่65ถึง70นะช่วงนี้น่าจะประมาณ65นะอากาศเย็นหน่อยไม่เย็นมาก แต่ว่าข้อดีของช่วงนี้คืออากาศมันชื้นดีอากาศมันแห้งดี รถก็จะแห้งไวหน่อยนะครับก็จะดีมากเลยทีเดียว นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจเดี๋ยวเราขอออกกันไปต่อแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายมาดูครับว่ามีรถอะไรเข้ามาทำอีกวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ